ก็จีบแบบไม่จีบไง
เออแล้วเขาจีบไหม
แต่แท็กไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เขาจีบแบบจีบแล้ว
เลยเหรอ จะเริ่มแบบนี้เลยใช่ไหมได้
แป๊บนึงแป๊บนึง แก ได้ลองรู้สึกยังไงบ้างกับการที่พูดมาเมื่อกี้เรารู้สึกยังไงบ้างเคสนี้
แม่ตกใจไหมคะแม่ตกใจไหม อ่ะอ่ะต่อยังไงดีอ่ะ
เอาเพลงเอาเพลงมันก่อนเป็นยังไงบ้างได้ร้องเพลงอีกแล้ว
ได้ร้องเพลงอีกแล้วดีใจกำลังจะมีซิงเกิลที่สามซึ่งฝากด้วยก็เข็มจากชีวิตจริงในช่วงนี้เหมือนกัน
อ่า เออ
ซิงเกิลที่สามก็ต้องเป็นจีบแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นช่วงเวลาของการจีบ
เออ
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา
ก็เป็นแบบช่วงเวลาแบบการจีบกันอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกยังไง
เออ
ก็เดี๋ยวฝากติดตามก็คือทุกๆเพลงอ่ะมันจะผ่านแบบ ก็เขียนมาจากไม่ได้เขียนเองค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นการ brief เหมือนตอนนี้ทางความ
อ่า
ชีวิตเรา
รักก็มาจากชีวิตเราตอนจีบแบบไม่จีบก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากเขียนเพลงต่อไปให้มันแบบเออก็เกี่ยวกับชีวิตช่วงนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันเริ่ม
อ่าแล้วชีวิตช่วงนี้ของเราเป็นยังไงอ่ะ
ก็จีบแบบจีบ
อ่าเขียนให้เขาเลยหรือเปล่าคะ
แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงทดลองจีบใช่ไหมครับ
ก็คือจีบเลย
ไม่ไม่ทดลอง มาจีบอยู่คนเดียว
เออ
อนุญาตให้จีบคนเดียว
เออก็เลยไปทะเลด้วยกันได้แล้ว
ก็ ก็อยากไปเงียบๆอยู่มันไม่เงียบ
โอ้
ไปด้วยกันเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยบอก
เออทริปทริป
เออเออเสียงสูงมาก
บอกว่า
ทริปทริปทริปอื่นๆจะมีหลายคนทริปนี้มีกี่คน
ก็มีสองคน
เออ
ไม่ก็ว่างกันอยู่สองคน คนอื่นไม่ว่างไง
เออใครชวนใครก่อนใครชวนใครก่อน
ก็ก็เขาส่งมาว่าเขาว่างวันนี้วันนี้
ค่ะ
เราก็เลยบอกโอ๊ยเราก็ว่างเหมือนกันเลย
แล้วไม่ติดงานอะไรเลยเหรอ
อันนี้คือจังหวะจริงๆ หมายถึงว่าเราไม่ติดจริงๆ
เออ
หมายถึงว่าไม่มีถ่ายละครเขาก็มาบอกก่อนว่าเขาว่างเหมือนก็มาถามว่าว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
หรือว่าเพื่อนทุกคนเคลียร์ทางเคลียร์คิวทุกอย่างไว้ให้
จังหวะมันได้
ไม่ว่างเพื่อเรา
เราสองคน
ไม่รู้เหมือนกันแต่คนอื่นไม่ว่างไงก็เลยแบบเอองั้นก็แบบไหนๆก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่
จ้ะ
อ่าอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าผู้ชายที่จีบเราเขาชวนเราไปทะเลต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ฟังไว้เผื่อ
เออ
เผื่อมีโทรเข้ามาอย่างเงี้ย
คำถามนี้ คำถามนี้
เราจะได้เตรียมตัวถูก
คำถามนี้แรงมาก
ไม่ละไม่เอาแบบมุมเรามุมเรามุมเรา
อ่ามุมเรามุมเราเริ่มต้น
มุมเราว่าถ้า
เออไม่ใช่มุมว่าโอบชวนเราไปละมุม
ว่าถ้ามีผู้ชายที่จีบ
เออมาชวนเราไปทะเล
ชวนเราไปทะเล
เออ
ก็ก็ดูก่อนว่าว่างไหม
อ่า
อาคิวได้ก็ถ้าเราอยากไปเราก็ก็ไปได้
ค่ะ เออ
เราก็ก็เตรียมชุดสวยๆไป แล้วเราก็
สักกี่ชุดดีสักกี่ชุด
ที่เตรียมไปอันนั้นอะไปแป๊บเดียวนะ แต่เห็นที่ลงรูปไหม
อ่า
อ่า
ประมาณสามชุดแล้วนะ
อ่า
ฝากติดตามตอนต่อไป
อ่า แล้วมีอะไรอีกต้องเตรียมอีก
ไม่พอจริงๆเขาชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบอุ้ย
เลยเลยรู้ช่างภาพเลยเหรอว่าเป็นใคร อะยังไงต่อยังไงต่อ
อ่ะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อได้เลย
ไม่มีเรื่องโป๊เกิดขึ้นที่นี่
ต่อได้เลย
อ่ะเขาชอบถ่ายรูปแล้วยังไง
เขาเขาชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบเออแบบก็เตรียมชุดไปเยอะๆ
อ่า
แต่เราก็แบบเรารู้สึกว่าเออก็ไปพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากถ่ายรูปให้
ขนาดไปพักผ่อนยังเตรียมไปสามชุดเลย
ก็เขาอยากถ่ายก็แบบเออก็เอาชุดไปให้ถ่าย
อ๋อ เอ อ
มุมเรื่องมุมใดๆเอ่ยอย่างเงี้ยเขาแบบโปร
ซีดตลอดเนาะ
รู้ไหมรู้มุมเราไหมรู้ไหมว่ามุมนี้เราสวยมุม
หรือยังครับคุณ เออ
บรีฟเยอะหรือเปล่าบรีฟเยอะ
นี้เราน่ารัก
ไม่ไม่ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยค่ะเขาก็จะกดกดของเขาเอง
หรือเปล่า
แต่
ร้อยช็อตไหมคะ ร้อยช็อตไหม
ถ่ายเขาก็จะบอกเอ้ยตรงนี้สวยอันเนี้ยถามเยอะเล่าหมดแล้ว
เออ ไม่
แล้วเลย
ทุกคนอยากรู้ทุกคนอยาก
รู้เลย
พอแล้วก็เขาก็
รู้
ไม่
เออ
จะแบบบอกว่าเอ้ยตรงนี้ไหนลองยืนตรงนี้อะไรเงี้ยคือไม่ไม่ต้องขอร้องให้ถ่ายเลยอะค่ะ
จริงๆตั้งใจจะจะเปิดเผยไหมว่าช่างภาพเป็นใคร ตอนแรกอะที่คิดไว้
คือพยายามทำตัวเป็นธรรมชาติสุดๆหมายถึงว่าเราก็อยากให้เขามีรูปถ่ายบ้างก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรว่าแบบอย่าลงรูปนะอย่าบอกใครว่ามาที่เดียวกันหรืออะไรก็ทำตัวธรรมชาติหมายถึงว่าถ้าเขามีรูปตรงไหนสวยๆแล้วเขาอยากลงก็ลงได้เราก็ไม่ได้ห้าม
เออ แต่อึ้งไหมที่มีคนซูมแว่น
สุ่มแหวน
ถูกไหม
อีแวนเนี่ยโป๊ะจริงยอมรับ ยอมรับว่าโป๊ะคือหมายถึงว่าลงไปแล้ว
เออ เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วเขาก็แบบมาบอกว่าเฮ้ยทำไงดี
เออ เออ
ทำไงดีแบบ
อืม
เออ
สีเสื้อเรามันเด่นเปล่า
ว้า ย
<laughs> ไว้เลย
ว้ายชุดนี้ด้วยแล้วเราก็อยากลงชุดนี้ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
เออ อ่าอ่า
แต่หลายคนอยากจะเห็นภาพคู่ก็ยังไม่เห็นในคลิปนี้ได้มีการถ่ายภาพคู่ยังครับ
อืม
มันก็มี
มี เอ
เอ
แต่
อ
เอาดีๆมีหรือไม่มี
ว่าแบบ
โอ้โหเอาดี
มี เออ
มันก็มีแต่ว่าถ่ายเล่นๆกันเองไม่ได้เป็นภาพที่คนอื่นถ่ายให้เพราะไปกันสองคน
อ้าวแต่ยังไม่ได้ลง อ้าว
มันต้องรอเลิกอะไรมันถึงจะได้ลงได้
เออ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 
เข้าคู่
ไม่เพราะจริงๆแล้วการที่เราแบบลงไอจีมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดไปเวลาเราลงอะไรเราก็ไม่อยากลบไงเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเรามั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู
อ๋อ
อ่า
อ่าแสดงว่าการที่คนอื่นแอบถ่ายเราสองคนลงก็ไม่ผิด
เออกูเออ
มันเต็มมันเต็มเลยตอนนี้ทำไงดีมันมันธรรม
เห็นไหมเห็น
เต็มเลย
ธรรมชาติไปอันนั้น
จริงๆกดไหมแบบเออกังวลไหมว่าเออฉันฉันจะหลุดมุมสวยไหมอะไร
จริงๆอ่ะไม่ได้กังวลว่ามันจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าจริงๆมันก็เหมือนแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรดีจริงๆมันก็เป็นเวลา private แต่หมายถึงว่าเราก็เข้าใจได้แบบคนก็แบบอยากเห็นอยากแบบเออแบบเขาแบบฟินในความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัว เออ ค่ะค่ะเออ
แต่แบบก็โชคดีที่ภาพที่มันออกมามันน่ารัก ถ้าเกิดเป็นหนูยกมือไปตบเขาอย่างเงี้ย
เออ
ก็น่ารัก
ก็ก็ฟินได้เธอ
ซึ่งมันมีเกิด
มันมีเหรอ
รู้เปล่า
ขึ้นนะฮะ
ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
หยอกหยอกเล่น
อ่า
ไงคะเวลาเขาหยอกเอินเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยกมือตบเขาก็โชคดีที่มันไม่มีอะไรอย่างนั้นหลุดมา
เออเออ
แสดงว่าภาพคู่ก็ยังยังไม่เห็นจากพวกเราแต่เห็นเป็นเงาๆไปก่อนอย่างนี้หรอ
ใช่ก็ให้ลุ้นๆมันก็น่ารักดีก็ให้เขาจีบเราไปเรื่อยๆก่อน
เออ
ให้กี่ให้ให้กี่คะแนนในการรูปถ่ายช่างภาพคนนี้
วันที่ใช้สนามนะ
เต็มสิบ
เออ
เออ
เพราะอะไร
ยังไม่บอกคะแนนเต็มเลยเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้อีก
อ่าแสดงว่าเป็นช่างภาพที่ถ่ายรูปแล้วถูกใจเรามาก
เขาถ่ายรูปเก่งหมายถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยคือเขาไม่ได้ดูแค่เราสวยเขาดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยหมายถึงว่า
อ่า
ต้นไม้แสงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูแต่เรา
แต่เราก็เก่ง
แสดงว่าเขามองเราทุกมุมว่าเราสวย
เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ
อ่า
ถ่ายไปบางทีก็ถ่ายวิดีโอเราก็พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เก่งเหมือนกันนะเราก็ถ่ายเขาหล่อ
หนูถ่ายรูปเก่งเหมือนกันอย่ามาบูลลี่ค่ะ
เออ โอ้ย ยังไม่มีใครพูด
ใช่เพราะว่า
เออชม
เขาชอบบูลลี่ว่าหนูถ่ายรูปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เออ
กล้องเขากล้องเขากล้องเขาดูแพงอยู่นะ
ก็เขาใช้กล้องดีมันเลยสวยไงเราถ่ายเขาสวยเอ้ยถ่ายเขาดูดีด้วยกล้องมือถือนะคะ
อ่า แล้วเราว่าเราว่าเราถ่ายเขาหล่อไหมคะ
อืม
หนูก็ snap ในจังหวะที่มันดี
เขาหล่อ
หรือ
อ่า
ไหม
เราคิดว่ามุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อไหมในมุมเราอ่ะ
เออมุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อไหมเขาหล่อไหม
มันต้องแบบเราไปช่างภาพเราก็ต้องมองว่ามุมเนี้ยแบบต้องหล่อ
มุมธรรมชาติไม่เก๊ก
อ่า
ก็คือกดกดไป
ยิ้มมายิ้ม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 
ก็ยิ้มก็ยิ้มก็ดีไม่ยิ้มก็ดี
ใช่ใช่
เออเออ
ใช่มุมนี้เปล่าที่ตกหลุมรักเขาอะ
โอ๊ยเดี๋ยวทำไมเวลาเขาโดนถามมันไม่เป็นขนาดเนี้ย
แป๊บนึงฉันไม่เข้าใจคู่นี้ทำไมต้องติดตามผลงานในการดูข่าวเหมือนกันเลยเนี่ย
เออ
มันไม่เป็นแบบเนี้ยตอนเขาโดนถามมันดูแบบ
เออ
อ่า
มันดูจริงจัง
ก็เขาบอกเขาจีบเขาตั้งใจจะจีบเขาเต็มที่เขายิ้มแบบ
เออ เขา
มันดูซีเรียสมันดูจริงจังแล้วพอเป็นเราอ่ะเราดู
ไม่อกเขาสู้ไม่เขาสู้
เออ
เราดูแบบโอ๊ยเขินแบบไม่ไหว
ไม่
แต่ว่าเราไปดูเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จอะ
หลายคน เออ
ดูหนูอยากรู้ว่าพี่ถามอะไรบ้างไง
เออ
อ่า
แล้วมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยคำถาม
หลายคนแซวว่าคุณสองคนจะจีบกันผ่านไมค์ตลอดไปใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องจริงหมายถึงว่า
เออ
จริงๆบางคำถามอ่ะบางคำถามที่พี่ถามเขาหนูยังไม่เคยถามเลย
เธอตอบตรงไง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เขาดูอยู่
เชื่อ
เออ
อ่ะอย่างวันนั้นที่ดูล่าสุดเธอคิดว่าคำถามไหนที่รู้สึกว่าเธอฟังแล้วอืม
เขาไม่กล้าถามฉันแน่
เออหรือว่ายังไงหรือคำถามไหนที่โดนใจถูกใจ
ไอเราก็ลุ้นไงว่าแบบเออเขาจะเล่าเรื่องวาเลนไทน์ไปถึงไหนนะ
อืม
เขาจะเล่าไหมว่าเรา
อ่าแต่เขาเล่าว่าเขานัดเธอแต่เธอวันนั้นเธอบอกเธอเขาไม่ได้นัดเธอ ฉันจำได้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ้าวนี่มีความจริง
เออ
ความจริงก็ฟังจากหนูค่ะเขาจะพูดเล่นพูดจริงสลับไปสลับมาแต่หนูจะพูดความจริงเสมอ
อ่า อ่า อ่า
ก็คือไม่มีอะไรก็เขามาชวน
อ่า
แล้วเราก็ว่างอยู่แล้วแต่เราก็เล่นตัวนิดนึง
อ่า
ว่าเอ๊ะ ไปดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาถามว่าอยากกินร้านไหนเราก็ส่งชื่อร้านไปเลย
อ่า
ก็คือเราเตรียมไว้อยู่
อ่า
รอด
แล้ว
คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว
คิดตั้งแต่ คิดตั้งแต่ปีใหม่
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เปล่า
จริงจริงจริงๆคิดแล้วเนาะคิดไปแล้ว
เราตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
เตรียม เตรียมกี่วัน
มันมีร้านที่เราอยากไปอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
แล้วทีนี้เขาก็เป็นคนแบบเออไม่ค่อยรู้จักร้านอาหารมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
ตามใจ
อืม
ให้เราเลือก
เออค่ะ
แล้วเป็นคนมีร้านอาหารอยู่ในหัวเยอะ
อ๋อ
เราเราแอบจองไว้ด้วยไหมคะเพราะว่าช่วงวาเลนไทน์มันจะเต็มเต็มบ่อย
ไม่ต้องแอบจองก็จองเลย
เลยเหรอ
ไม่ต้องแอบจองแล้วก็บอกเราอยากไปร้านนี้เขาโอเคไหมเพราะเราก็ยังเหมือนมันอยู่
เออ
อ๋อ
ในช่วงเรียนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรสไตล์เดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเลขอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราจับโป๊ะเขาได้ว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรนู่นนี่นั่น
ใช่ก็พอเขาให้มาเราก็ คิดไว้แล้วต้องเป็นอันนี้
แสดงว่ากุหลาบเลโก้ไม่ได้เกินความคาดหมายหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะเรารู้ว่าเขาชอบต่อเลโก้ไง
อ่า
แล้วเราก็รู้ว่าเขาแพ้ดอกไม้ว้ายรู้เยอะจังเลยพอแล้ว
อ๋อ
ปล่อยโป๊เอง
รีบพูดรีบโผ
เมื่อไหร่เสร็จอ่ะอันเนี้ ได้หลายโอ้โหเก็บไว้สอบงานอื่นบ้าง
เออ
ใช่ใช่
ไหม
อ่ะต่อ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 รู้รู้อ่ะรู้รู้ยังไงทำไมถึงรู้อ่ะรู้
ปะ
ไม่รู้ตั้งแต่รู้จักกันแรกๆแล้วเพราะว่าเขาแบบแพ้ดอกไม้อะไรอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่ไปเล่น
จ้ะ
เอ็ม วี ให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ก็เขาแบบตอนที่มาแสดงความยินดีเขาก็ไม่เคยให้ดอกไม้เห็นไหมเขาเลยให้เป็นต้นไม้
ให้กระถางมา
อ๋อ
เออเพราะเขาแพ้ดอกไม้แค่นั้นแหละ
แต่แต่มันแต่มันก็ว้าวไหมสำหรับเราแบบว่าเออ
ดอกไม้เลโก้
มันก็ดูมีความตั้งใจดีค่ะเขาก็จะพูดเสมอว่าเออตั้งใจทำให้
คะแนนขึ้นมาคะแนนขึ้นมา
ก็ดีหมายถึงว่ามันคะแนนขึ้นอะไรมันก็จีบอยู่คนเดียวมันไม่ต้องเทียบกับใครไง
เออ
เราให้เวลาการจีบเขาถึงช่วงไหนอะที่เราจะยอมเลื่อนอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย
เป็นแฟนได้เลย
สงกรานต์
ใกล้แล้วนะ
เทศกาลเทศกาลเนี่ยก็เลยถาม
ใจอ่ะ
การ
ปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์เออ
สงกรานต์ แรงงาน วันแรงงานหรือว่าอะไร
ก็เดี๋ยวดู
หรือว่าเออ
วันแรงงาน
เทศกาลต่อไปค่ะวันไหน
วันแรงงาน
แรงงาน
หนึ่งพฤษภา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆไม่อยากเร่งอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบอยากให้มันเป็นธรรมชาติก็ดีใจที่คนแบบติดตามแล้วก็
เออ
อ่าฮะ
รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่เขาพูดยังคะว่าแบบเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ยังยังไม่มีค่ะเขาก็รู้ว่าเราเรารู้สึกยังไงด้วยคือตั้งแต่แบบเริ่มทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
จริงๆเขาก็ซีเรียสจริงจังเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่า
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหมคะ
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหม
ตั้งใจเป็นคนตั้งใจ
อืม
หรือเขาไม่กล้าขอเราเป็นแฟนเพราะเราบอกว่าอยากให้เขาจีบไปเรื่อย
ที่จริงมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีหมายถึงว่ามันก็ไม่มันไม่มีจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วไงในชีวิตนะเพราะเราก็มีแฟนคนเดียวมาตลอดใช่ไหมล่ะ
แล้วคำอืม และคำพูดมันเปลี่ยนขึ้นมันเปลี่ยนไหมคุณเออคำ
มัน
เปลี่ยนให้คุณคุณคะคุณ
พูดแทนกันอย่างเงี้ย เออ
คะ
เธอเธอเธอคำพูดเปลี่ยนขึ้นไหม
เขาเรียก
ตั้งแต่วาเลนไทน์มาอย่างเงี้ย
เขาเรียกเหมือนเดิมตั้งแต่รู้จักมาก็เรียกเหมือนเดิม
ที่รักนี่แหละค่ะ
ที่รัก
เนี่ยเออเออเออ
เตงเตงเตงอย่างเงี้ย
เออ
ๆเขาเรียกว่าอะไรพี่ปัง
เต็ง
เตง
ก็เรียกเธอไงเขาก็เคย
เอ
เอ
บอก
อ
อ
ปางให้คะแนนการจีบเขากี่คะแนนนะครับตอนนี้ณตอนนี้
อุ๊ยให้เยอะเดี๋ยวก็เหลิงไม่พูดดีกว่า
อ่า
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงบอกฉันหรือบอกเขาเนี่ย
เออ
เขาดูอยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่
คะแนน
เออ
เท่าไหร่
คะแนนมันเต็มเท่าไหร่อะคะ
อย่างเวลาเขาอย่างอย่างเวลาเขาเรียกเธออย่างเงี้ยมีมีมีต่อท้ายแบบเธอจ๋าอย่างเงี้ย
ไม่ชีวิตใส่
ก็ไปถามเขาเอง
น่าแสดงว่ามี
เออเดี๋ยวโยนอีก
เดี๋ยวหลุดอีกเดี๋ยวฟ้องอีก
โยนดีกว่า
เดี๋ยวออกงานวันที่หนึ่งเหรอออกงานวันที่หนึ่ง
เออ
ไปถามเขาเองว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออ
อ่า
เออ
ตอนนี้คือใช้สื่อเป็นเครื่องมืออยู่
เออ
ใช่เพราะก็บอกแล้วไงว่าบางคำถามหนูยังไม่ถามเลย
ตอนนี้ยังไม่
เออ
เอาฝากพี่ได้นะอยากถามอะไรเขา
อยากถามอะไรอ่ะ
เออมีอะไรสงสัยไหมมีอะไรสงสัยไหม
เออมีอะไรสงสัย
อุ๊ย
แสดงว่ามีแสดงว่าคุณมีคุณได้ฟัง
ไม่ชอบการยักไหล่แรงมาก
พิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอก พิมพ์มาบอก
คุณมีอะไรสงสัยคะถามได้เลยคุณโอบนิธิ
ไม่มีไม่มีไม่มีมีอะไรอยากบอกก็บอกมาได้เลย
เขาบอกแต่เขาบอกรักอ่ะ
เป็นแฟนกันนะ
แล้วเขาบอกรักอ่ะ
โว้ยไม่กล้าหรอก
อ้าวท้าทาย
เออคุณอย่าท้าคุณโอบนิธินะคะ
ท้าทาย
จดไว้พี่จดไว้
เออ ท้าบอกรักกลางวงสื่อแล้วเขาบอกรักจริงล่ะ
เขาไม่กล้าหรอกค่ะ
อืม
อ่ารอเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วถามเพลงนี้อ่ะสุดท้ายเพลงนี้จะให้เขามาเป็นพระเอก
มีแบบท้าทาย
เอ็ม วี ไหมเพราะว่าพลาดกันมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ก็เคยไปเล่นแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันซ้ำเคย
เอา
มันเป็นภาคต่อไง
ไปเล่นให้เขาแล้วไง
อันนี้เพลงเราไง
อืม
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเขินเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้ว เอาเดี๋ยวมันจะเขินมันจะเคลิ้ม มันจะเขินมันจะเคลิ้มคุณเอาดีๆเออ
ก็ให้คนเดานิดนึงได้ไหมว่าแบบเออมันเข้ากับชีวิตช่วงนี้ก็อย่าไปชี้เป้ามาก
อ้าวแต่ถ้าเพลงมันหวานมากแล้วถ้ามันไม่เป็นแบบคู่จริงมาเล่นแล้วมันจะไม่อินหรือเปล่าคนดู
มันอินสิมันอินเราก็จินตนาการอะไรบ้างก็ได้
มันอิน แต่นี่มันเรื่องจริงของเรานะ
อืม
มันเรื่อง แหมที่ผ่านมาก็เรื่องจริงฉันยังไม่เอาคนจริงเลย
แล้วก็ย้อนกลับไปฟังเพลงแรก
เออ
นิทาน
จะให้เอาคนจริงมาเล่นไหมล่ะ
เออนิทานความรักเพลงแรกเลยค่ะ
เออ
ฉันขอโทษ
โอเคค่ะ
คุณคุณ คุณแล้วอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคุณบอยเจี๊ยบเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นแบบว่าญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวแล้วคุณ
เขาพร้อมเป็น เท่าแก่แล้วเออ
พี่เจี๊ยบพี่พี่เจี๊ยบเนี่ยเจอกันทีเดียวค่ะแต่ว่าเป็นพี่ที่น่ารักมากจริงๆแล้วตอนที่ไปเขาก็
อืม
หนูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยิ้มแล้วหัวเราะเพราะว่าเขาขายของแน่นมาก
ขายของหรอหรอ
ขายของ ขายของหรือแซว
ขายน้อง
เขาขายเขาขายชาบูแต่
ขายน้อง
อ๋อ
ไม่พูดถึงชาบูเลย
เขาพูดถึงพี่โอ
แต่ขายน้อง
ขายผู้ชาย
ขายน้อง ขายคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม
แล้วเราเคิร์มมามี ซี เอฟ มาถ้าเขาขายมาขนาดเนี้ย
มันโอ้โหมันมันมาแรงเกิน
ยกยกยก
เออ
hard sell เหรอ
ตัวอย่างการขายของพี่เจี๊ยบเออ
ยกตัวอย่างเออยกตัวอย่างการขายหน่อย
มันยกให้เลย
เจี๊ยบเช่น
ปังน้องพี่เนี่ยนะ
เออ
ปับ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 
เออ
เออ
ค่ะพี่
เออคุณเจี๊ยบจัดโปรไหมคะ
ฟังที่เจี๊ยบพี่บอยเลย
เออ
เออ
ใช่แล้วก็ขอถ่ายรูปแกก็ keep scene อะไรให้เสร็จสรรพเลย เราเออเราก็แบบเป็นเด็กอะเนาะเราก็แบบได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเจอแคปชั่นโอ้โหแทบเป็นลม แต่น่ารักดีค่ะพี่เจี๊ยบเขาก็บอกเออเขาเขาดีใจที่แบบว่า เห็นน้องเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าทุกคน happy หนูก็ happy แต่ว่าหมายถึงว่าแบบก็ให้เวลากับมันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฝากเพลงหน่อยไหมฝากเพลง
ฝากเพลงใหม่ด้วยค่ะกำลังจะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะไปเข้าห้องอัด
เออ ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักน่ารักเขียนจากชีวิตจริงเหมือนเดิม
จ้า
เขารออยู่ที่ห้องอัดแล้วใช่ไหมครับ
ใครคะ
อัดเสียง
ใช่สิคนที่เขียนเพลงให้ฉันเขาต้องรออยู่
คิดมาก เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเล
เหนื่อยเนาะ
ย